สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นุ่นยอมบอกแล้ว นิกกี้ ณฉัตรได้จีบไหม หลังถูกโยงมือที่3นุ่น สุทธิภา ยอมพูดแล้ว นิกกี้ ณฉัตรได้จีบไหม เรียกได้ว่าหลังจากกระแสข่าวถูกโยงเป็นมือที่3ก้อยกับนิกกี้ สำหรับสาวนุ่น สุทธิภาล่าสุดได้ถูกเชิญมาในรายการโดนเทเซมาที่แพทล่าสุดแพทณปภาตัวแทนหมู่บ้านทำหน้าที่งัดทุกคำตอบจากนุ่น สุทธิภาหมวยแซบสุดฮอตทุกดราม่ากอดหอมนัวเนีย โดยทีเซอร์รายการแพทถามนุ่นว่ามีดาราหนุ่มๆดาราชาย DM มาจีบเราบ้างไหม นุ่นถึงกับหัวเราะยอมรับว่ามีและกับคำถามที่ว่าตอนนี้โสดไหมตอนหนึ่ง นุ่นบอกว่า ถ้าหนูจะคุยกับใครใหม่ เราจะต้องเคลียร์สถานะกันก่อนเราเลิกกันแล้วนะ พอตกลงว่าเลิกปุ๊บฉันคุยคนใหม่ได้แพทก็ยังชมว่าแสดงว่าเรามีเสน่ห์นะเมื่อถามว่านิกกี้เคยจีบคุณไหมนุ่นสั่นหัวทันทีโดยนุ่นยังพูดถึงเรื่องการคบแฟน มานั่งโฟกัสพอเราคบกันปุ๊บพอสถานะเราเป็นแฟนเราจะเหมือนเป็นอีกคน พอได้ชื่อว่าเป็นแฟนจะต้องสนใจ จะต้องคอยประสาทแดกว่าเอ้ยจะมีชะนีมายุ่งไหม สำหรับใครอยากฟังเต็มๆสามารถรับชมได้วันที่ 23 มีนาคมนี้ 2 ทุ่มรอชมกันเต็มๆขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ